นี่กำลังอ่อน นี่ ดึงออกมาเป็นก้อนๆเลย อุ้ย ดูนี่ แต่ว่าก้อนนี้สวยๆเลย หอม สวัสดีค่ะ เรียนสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
<laughs> สองแม่ลูกมาลุ้นกันค่ะทุกคนวันนี้ว่าจะได้เห็ดไหม วันนี้ตั้งใจมาดูเห็ดนางรมทองนะคะ ที่เราเคยมาเก็บทุกๆปีนะ โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันว่า วันนี้จะมีเห็ดให้เราเอากลับบ้านไหมโอ้นี่ไง
Golden oyster.
ว้าวทุกคนมันเพิ่งขึ้น โอ้ยเหลืองๆเลยนี่ได้อยู่ได้อยู่เก็บ หุยมาดูฝั่งนี้ เอาฝั่งนี้สวยๆเลย อันนี้กำลังอ่อน รุ่นนี้แหละอร่อยค่ะ สวยงาม ชุบชุบ
Mama, I want some.
โอ้ นี่งามๆเลย ดึงเป็นเปล่า มาให้แม่ อุ้ยพูนะงามๆเอาดึงมาเร็วๆมีอีกกี่อันอุ้ย ได้อยู่นะนี่ข้างล่างนี่ ดึงออกมาเป็นก้อนๆเลยอุ้ยดูนี่ เห็นไหม ว้าว
I like the feel of the bottom.
สวยสวยสวย
So if you, Mommy, if you touch like the bottom part of the mushroom piece, it feels pretty nice.
เอาเก็บสิก่อนนี่กันนะเก็บมา ได้ อันเล็กๆนี่ เอามันไหม เอารุ่นใหญ่ลูกรุ่น
Maybe.
เล็กไม่เอา
Can I take that one, please? Can I please that? Can I take that one, please?
เอาอันเล็กๆนี้ให้มันขึ้นก่อนนะ อันโน้นน่ะลูกเอาไหม มันยังเล็กอยู่เลยนะ เล็กเกินไปปะ หรือว่าเอามัน อันนี้เอาได้ เพิ่งขึ้น ได้อยู่ได้อยู่ ขอนแรก จัดมา
Go take them?
อุ้ยทุกคนมัน เพิ่งขึ้นเห็นไหม
What about that bottom one there? Yeah, but what about that bottom one?
เล็กๆเอง ไม่เอามันปล่อยให้มันโตกว่านี้ก่อนมีรอยคนตัดไปด้วย มาอีกแล้วทุกคนอาทิตย์ที่แล้วอ่ะพวกเรามาแล้วนะ <laughs> รอบนึงคือเรามาเร็วเกินไปเห็ดมันยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่มันออกนิดเดียวเอง แต่ว่าหลังจากที่เรามาแล้วรอบที่แล้วนะคะฝนตกหนักฝนตกเยอะมากทั้งอาทิตย์เลยอาทิตย์นี้พวกเราก็เลยตัดสินใจกลับมาใหม่มาลุ้นกันค่ะทุกคนว่า จะได้เห็นไหมไปค่ะ ขอนี้ก็ ยังไม่ค่อยออกมันออกนิดเดียวเองเห็นไหมต้นเล็กๆมีอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยที่เก็บได้คือก้อนนี้ แต่ว่าก้อนนี้สวยๆเลย ปีนี้ฝนตกช้าอะไรก็ออกช้าไปหมดเลยนะเนี่ย หนึ่งก้อน แล้วก็ดูพวกเพื่อนๆที่เหลือเห็นไหม อันนี้ยังไม่ออกอาทิตย์หน้านะเนี่ย ได้ ข้างบนก็ยังไม่มี ตรงโน้นก็ ยังไม่มีนะ โอเค ทุกคน ข้างๆกันแม่บีเจอเห็ดโมเรลหนึ่งดอกเนี่ย เห็นไหม เอ้า เจอเห็ดโมเรลซะงั้น มีเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนแล้วดูตรง โคนต้นไม้ต้นนั้นโอ้โห อันนี้ก็แก่เกินไปเอาไม่ได้ละเห็นไหมคะเนี่ย อุ้ยเสียดายปุระ เป็นก้อน แต่ว่าแก่แล้วปล่อยให้เขาทำเชื้อต่อไป ไม่เอาบ๊ายบาย โอ้ยทุกคนขอนนี้มีอยู่ ได้อยู่ได้อยู่เพิ่งขึ้นมาเห็นไหม
A little bit right there, but they're too small.
รุ่นเล็กๆอย่างนี้แหละแกงอร่อยลูก นี่ เห็นไหม ดึงอย่างนี้เลยนี่ปุ๊ดปุ๊ด โอ้นะ อันเล็กๆน่ารักน่ารักเนี่ย
I use my climb up deep spot.
เอากองไว้นี่ก่อน แล้วค่อย มาตัด เท้าตัดตีนมัน เอา
Mommy, why is there another type of mushroom there?
เออ ใน
Is that a mushroom we can't eat?
เอา อันนั้นเห็ดโมเรลอยู่ก็เปล่านะลูก
Wait, that actually is.
นี่ไง ใช่ไหม
What?
เห็ดโมเรลเห็ดโมเรลไหม เออใช่แต่ไม่เอามันหรอก <laughs> หรือว่าเอามันลักษณะมันแปลกๆอันนั้นแม่เก็บแล้ว
I want these. Can I get these mushrooms here?
เดี๋ยวแม่จะไปเอาอันข้างบนอีกหน่อยนึง ไม่แน่นะเราอาจจะเจอเห็ดโมเรลอีกนะเนี่ย ถ้าเราหาเนี่ย เพิ่งขึ้นอีกแล้วทุกคนแสดงว่าเรามาเร็วเกินไปอีกแล้ว <laughs> แบบนี้ค่ะทุกคนเวลาเข้าป่าหาเห็ดอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะโชคดีเสมอไปนะบางทีป่าเดียวป่าเดิมซ้ำๆอ่ะ ไปมันตั้งหลายรอบนะทุกคนกว่าจะได้เห็ด แล้ว บางทีเพื่อนๆบอก ไปไม่บอกเลยเราก็กลัวเนาะเพราะว่าขับมาไกลอ่ะทุกคน ไม่แน่ว่าอาจจะได้เห็ดหรืออาจจะไม่ได้เห็ดนะ ใช่ไหมเลี่ยม อุ้ยเลี่ยมน้องได้เห็ดโมเรล สวยๆตั้งอยู่ตรงนู้นนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
Can you get them one?
แต่นั้นสวยเอาลูกไป เอามันสิ ดูดีๆสิมันมีเพื่อนหรือเปล่า
Should I get my stick ready?
อือฮึ ทุกคนถ้าเกิดว่า
Hiya!
เห็ดโมเรลยังอยู่อ่ะแสดงว่ามันยังเร็วเกินไป เอาเข้าทางใดล่ะบัดนี้สิ อันนี้
I won!
เพราะว่า เห็ดนางรมทองจะออกเยอะๆก็ต่อเมื่อ เห็ดโมเรลอ่ะสิ้นฤดูกาลไปแล้วอุ้ยแล้วนี่ดอกสวยหน่อยนะ เห็นไหม อือหือนั่น เห็นไหมดอกสวยนะ หาดูดีๆสิเรียมมีเพื่อนมันไหม
Probably not though.
ไม่เรียม
Hey, you
ตรงนี้อะลูก ทุกคนมีรอยคนเก็บด้วยนะ อันนี้มันริมถนน เอ้ยไม่ใช่ริมถนน อยู่ริมทางเดินเลย คนผ่านไปผ่านมา ถ้าเขารู้จักเห็ดเขาก็เก็บนะคะ บางคน แต่ส่วนมากคือไม่รู้จัก อุ้ยฝั่งนี้สวยสวยสวย อุ้ยก้อนนี้สวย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 นี่ ตึงอย่างนี้เราจะได้เป็นก้อนแล้วค่อยมาตัดทีหลัง ไม่ต้องกลัวนะคะว่า มันจะไม่มีเชื้อทุกคน ว่าแถวนี้เป็นดงเลย อุ้ยรุ่นนี้นี่ทุกคนแกงแซ่บ แม่บีจอมแกงเห็ดอีกละ ทำเมนูอื่นไม่เป็นเขาก็จะว่า ไม่ใช่ทำเมนูอื่นไม่เป็นนะคะทุกคน
Mommy, I knocked down this tree.
คือแม่บีจะทำกินเฉพาะเมนูที่ตัวเองชอบ
Look.
แต่ที่ชอบก็คือชอบแกงเห็ดอุ้ยพูนะ ก้อนนี้สวยๆ ธรรมชาติปลูกให้ แกงเห็ดหมกเห็ด สองเมนูนี่แหละโอ้ยมักคัก คนอีสานบ้านเฮาเนาะสูเนาะ มีเสียงคนเดินมาอยู่นั้นน่ะ อุ้ยตรงนี้เจออีกก้อนน้อยหนึ่ง กลับบ้านกันอุ้ยล่วง ทะเด เราแวบมาอีกเทรลหนึ่งค่ะทุกคนใกล้ๆกันขับรถมาประมาณ10 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันป่ะ เจอแล้วค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนี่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  ได้เลย มันแห้งดูสิ กำลังอ่อนๆนะแต่ว่า ค่อนข้างที่จะแห้งแล้วแต่รุ่นเนี้ยแกงแซ่บ มีก้อนหนึ่งตรงนี้ โว้ นะ อุ๊ปส์ แป๊บหนึ่ง
How did you find me? We were
อันนี้ซ่อนอยู่ข้างล่างเลยเห็นไหมมันเกิดไว้กัน
Find me.
ดึงออกมาก่อน อุ้ยก้อนนี้ กำลังงามๆเลยทุนะ สะออนมันที่นี่ อือหือ อู้พูนะ อุ้ยเป็นอย่างนี้เลยพูนะ เดี๋ยวจะซ่อมเอานะคะนี่ ทุกคน ที่แม่บีมองมาเห็น อันนี้คือซาก ที่เหลือ มันแห้งตาย น่าจะตั้งแต่ก่อนหน้าหนาวปีที่แล้วนะเห็นไหม ช่วงหน้าหนาวปีแล้วโอ้โหดูเป็นก้อนเป็นก้อนเลยคุณอะ What นึกว่ามันได้ดูสิมันแห้งตายเลยนะเนี่ย เต็มอยู่เนี่ย ฝั่งนี้มีไหม
มันตายเหรอ
มันแห้งอ่ะลูก เห็นไหม มันแห้งหนาวตายช่วงหน้าหนาวอ่ะ เสียดายนะคุณนะ โอ้โห ทุกคนต้นนี้เหมือนกันเลย ดูค่ะ เนี่ย แห้งตาย ตั้งแต่ หน้าหนาวดู เยอะมากรอเขากลับมาใหม่ถ้าฝนตกเยอะๆนี่ต้นนี้ก็เต็มนะคะเนี่ยแถวนี้คือเป็นดงเลย ตรงนั้นมีขาวๆทุกคนไปดูสิ มันแห้งอีกหรือเปล่า ว่ามันยังได้อยู่ อุ้ยยังได้อยู่นะยังได้นะ สีซีดอะ ค่อนข้างที่จะแห้งน่าจะเกิดก่อนช่วงที่ฝนจะตกเกือบจะแห้งตายไปแล้ว พอดีฝนมาอาทิตย์ที่แล้วเห็นไหมยังได้อยู่ รุ่นอ่อนๆเลยนะคะเนี่ย แต่ละปีเอาแน่เอานอนไม่ได้ค่ะ ฝนตกช้าตกเร็ว เราก็กะไม่ถูกว่าเห็ดมันจะออกช่วงไหนยังไง ต้องแล้วแต่ดวงจริงนะคะเข้าป่าเก็บเห็ดเนี่ย <laughs> มาอีกป่ะ อย่างน้อยก็ได้แกงละ โอ้ยมีอีก ฝั่งนี้ นี่ โอเค ได้เพิ่มอีก นิดนึง วันนี้อุตส่าห์เอาถุงใหญ่มาทุกคน แต่เห็ดไม่เยอะวันไหนเอาถุงเล็กมานะเห็ดเยอะ เป็นอย่างนี้ประจำเลย เจ้าเลี่ยมนั่งกินขนมรอแม่อยู่ที่เทรลนะคะตรงเนี้ยประมาณ20 เมตรเอง ไม่ไกลไม่ไกล แม่มองเห็นอยู่ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะเจ้าเลี่ยมหายไปไหน บรรยากาศในป่าคือดีมากทุกคนตอนนี้นะอากาศกำลังเย็นสบายเลยประมาณ20 เซลเซียสนะคะแล้วคืออยากให้ดูบรรยากาศในป่าดู ดอกไม้ขึ้นโอ้โหทุกคน เสียงนก ดูค่ะ แล้วดูมุมนี้ สวยมาก ได้เข้าป่านี่เหมือนแบบว่ามารีแลกซ์ มาทำสปา ธรรมชาติบำบัดเตรียมพร้อมที่จะกลับไปสู้งาน ในวันต่อไป โอ้ได้แกงเป็นหม้อเลยนะเนี่ย รึดรึดรึด แล้วทุกคน นี่ก็เป็นผักอีตูที่แม่บีเก็บแช่ฟรีซไว้นะคะ นี่ ยังเขียวอยู่เลยนะ แล้วก็กลิ่นหอมแบบหอมเหมือนแบบต้นฉบับเลย ไม่มีการนึ่งหรือว่า ทำอะไรใดๆก่อนนะคะ เก็บมาล้างแล้วก็แช่ฟรีซเลย เรียบร้อย หอม ได้กลิ่นก็มีแฮงแล้วค่ะ วันนี้กินไม่เยอะเอาถ้วยเล็กๆแค่นี้พอ ทุกคนมา ซดน้ำร้อนๆก่อน อีกจักดอกก่อน แบบนี้แม้จังมีแฮง แกงเห็ดที่รอคอย สดๆจากป่า แซ่บแซ่บ คัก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  อือหือ อือหือ ฮู้แซ่บทุกคน อือหือ นัว <coughs> มีแหงกลับไปทำงานแล้วค่ะแบบนี้ โอเคเนาะทุกคน แกงเห็ดนางรมทอง อร่อยอร่อยหม้อแรกของปี เดี๋ยวไว้รอฝนตกอีกเยอะๆนะคะ แม่บีจะกลับไปดูใหม่อีกแน่นอน หวังว่าคงจะได้เห็ดเยอะๆเนาะ เดี๋ยววันนี้แม่บีขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปอาบน้ำเข้านอนละ โอเค เจอกันใหม่เนาะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอาอีกจักดอกกัน